ครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องบอกมีดราม่าเยอะนะ เพราะว่ามีคนเนี่ยเขาดูรายการของเราแล้วก็เขา
ครับ
inbox มาถามข้อกฎหมายมาเยอะมาก แต่ว่าเราพยายามจะช่วยกันตอบอยู่นะครับ แล้ววันนี้เรารวบรวมประเด็นมาเป็นประเด็นเดียวเลยคือเรื่องของหมาที่มันไม่หมานะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านโกศลวัฒน์บอกว่านำเสนอไปแล้วหลายคนสงสัยแล้ว
ครับ
inbox มาถามเดี๋ยวขึ้นคำถามให้ดูกันเลยดีกว่าว่าเอ่อท่านผู้ชมนั้นสงสัยตรงไหนแล้วก็เดี๋ยวท่านให้ให้
เราตอบคำถาม
ตอบเลย
ครับ
นะครับอลองดูครับคำถามแรกนะครับที่ส่งเข้ามาใน inbox นะฮะเมื่อกี้นั่งฟังรายการอยู่อยากจะทราบว่าอายุความเนี่ยมันมีกี่ปีเขาบอกเขาเคยโดนหมามีเจ้าของแต่เขาอ้างว่าเป็นหมาจรจัดที่เขาเลี้ยงไว้วิ่งตัดหน้าขณะที่เขาขับมอเตอร์ไซค์อยู่ได้เกิดอุบัติเหตุแล้วนอนโรงพยาบาลหนึ่งวันนะท่านผู้ชมครับค่ารักษาพยาบาลหมื่นกว่าค่าซ่อมรถ สองหมื่น นะเป็นบิ๊กไบค์เข้าไปเจรจาจะไม่รับผิดชอบและอย่างนี้ให้ทำยังไงครับเหตุเนี่ยเกิดสามกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่คือสภาพรถเขาท่านโกศลวัฒน์ครับน่าสงสารมากเลยฮะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบเลยนะครับว่าอายุความกี่ปีขึ้นอยู่กับความเสียหายครับถ้าท่านบาดเจ็บธรรมดานะครับอายุความก็ สั้นหน่อยแต่ถ้าท่านเจ็บสาหัสอายุความก็ยาวขึ้นนะครับถ้าท่านถึงแก่ชีวิตอายุความก็ยาวออกไปอีกนะ
ครับ
ตามความผิดที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในครั้งก่อนเราเคยพูดแล้วนะครับว่ามีฎีกานะครับเรื่องสุนัขไปกัดเด็กแล้วเด็กถึงแก่ความตายนะครับศาลฎีกาตัดสินแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนี่โทษหนักสุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากแนะนำนะครับท่านผู้ชมที่ถามเข้ามาใน
อืม
inbox ไลน์นี้ถ้าเกิดเหตุปุ๊บท่านไปแจ้งความเลยครับแจ้งให้เร็วที่สุดเพราะอะไรครับถ้าท่านมาคิดถึงอายุความยิ่งยาวเท่าไหร่เวลาท่านไปแจ้งความเนี่ยนานเท่านั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยเขามีหน้าที่จะต้องไปรวบรวมความจริง
อืม ครับ
ว่าที่เกิดเหตุเป็นยังไงเกิดอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พอบอกว่าค่ารักษาพยาบาลไปตั้งหมื่นกว่าค่าซ่อมรถสองหมื่นกว่านะครับเป็นสามหมื่นตรงนี้โดยกฎหมายถ้าเป็นสุนัขของเจ้าของบ้านบ้านไหนก็ตามต้องรับผิดชอบค่าเสียหายทั้ง
สามหมื่นนะฮะ โอ้ ฮะ
สามหมื่นกว่าให้กับท่านนะครับขณะเดียวกันถ้าท่านไปทำงานไม่ได้เขาต้องชดใช้ค่าเสียเวลาในการทำงานให้ท่านด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนอกจากชดใช้ตรงนี้แล้วอาจจะมีความผิดทางอาญาเรื่องปล่อยสุนัขดุให้ออกนอกบ้านหรือประมาทเป็นเหตุให้ท่านรับอันตรายอันนี้เอาใบรักษาของท่านนะครับไปประกอบการแจ้งความ
อืม
กระบวนการตรงนี้บอกว่าแจ้งความแล้วตำรวจไม่รับเพราะบอกว่าไม่มีชื่อเจ้าของแต่ผมถ่ายเอกสารหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกให้ผมไปเอาชื่อเจ้าของหมามาเขาถึงจะรับนะครับตรงนี้ท่านชี้ครับว่าท่านโดนหมาสุนัขจากบ้านไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่
อืม อืม
นะครับแล้วก็ถ้าพนักงานสอบสวนเขาไม่รับแจ้งความท่านก็เดินเข้าไปพบผู้บัญชาเขานะครับ
อืม
ไปขอปรึกษาว่าผมจะทำยังไงผมมาแจ้งอย่างนี้นะครับนะครับเพื่อให้ได้รับความยุติธรรมต่อไปนะครับ
ครับเอาละครับได้ข้อแนะนำที่ดีเลยทีเดียวนะครับคำถามต่อไปครับเอ่อเขาบอกว่าฟังแล้วได้ความเข้าใจดีเลยแต่มันมีประเด็นหนึ่งก็คือเพื่อนบ้านเนี่ยปล่อยหมามาอุจจาระหน้าบ้านเจ้าของหมาไม่รับผิดชอบเอาผิดได้ไหมท่านโกศลวัฒน์
ครับ ปล่อยสุนัขมาอุจจาระหน้าบ้านนะครับ เอ่ออันนี้เป็น ความผิดนะครับเพราะว่าพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดเนี่ยมีอยู่แล้ว
เออ ฮะ
การปล่อยสุนัขออกมาถ้าเป็นสุนัขดุนะครับโดนข้อหาปล่อยปละละเลยเรื่องสัตว์ดุสัตว์ร้ายนะครับมีโทษทางอาญานะครับแล้วถ้าสุนัขไป
ฮะ ฮะ
ไปอึหรือไปอุจจาระเนี่ยนะครับ
เออ
ก็มีโทษอีกนะครับเรื่องสิ่งปฏิกูลนะเพราะฉะนั้นก็จะมีโทษปรับสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้ดำเนินคดีได้นะครับหรือ
ครับ อืม ครับ
เรื่องรักษาความสะอาดเนี่ยแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เทศกิจกทมเขาก็มีหน้าที่ช่วยดูแลได้อยู่แล้วครับแจ้งดำเนินคดีได้ครับ
อืม ครับ ครับแล้วก็อีกคำถามสุดท้ายนะฮะที่วันนี้เราขอนำเสนอไปก็คือเขาอยากจะถามว่าหมาคนอื่นมากัดไก่เราที่เลี้ยงไว้แต่ไก่เขาเนี่ยเป็นไก่ชนราคาเป็นพันเลยนะฮะเขาจะสามารถเรียกร้องเอาผิดหรือว่าเอาค่าเสียหายกับเจ้าของหมาได้ยังไงบ้าง
ครับ
ครับท่านโกศลวัฒน์ครับ
คำถามนี้น่าสนใจนะครับใช้คำว่ามากัดไก่เราถึงที่บ้านก็แปลว่าเข้ามาในบ้านเราใช่ไหมครับถ้ามาถึงที่บ้านนะฮะถ้าถามอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม โอ้ เออ ฮะ
ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของสุนัขแล้วปล่อยสุนัขออกไปบ้านคนอื่นไปทำละเมิดนะครับไปทำทำร้ายทรัพย์สินเขาเสียหายนะครับท่านสามารถ
ครับ
ฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งนะครับเรื่องไก่ชนที่ว่าเป็นพันเนี่ยเขาต้องชดใช้นะครับกรณีอย่างนี้นะครับ
อืม
ถ้าจะให้อัยการช่วยประนีประนอมข้อพิพาท
อืม
ท่านเข้าไปเลยนะครับสำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้านครับ
ครับ
ใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นไปบอกเขาเลยว่าขอให้ตามคู่กรณีมาตกลงชดใช้ค่าเสียหายไก่ชนเขาเนี่ยราคาตัวเป็นพันให้ชดใช้ด้วยขณะเดียวกันถ้าปล่อยสุนัขดุออกไปเป็นความผิดลหุโทษดำเนินคดีตามกฎหมายแจ้งความที่โรงพักได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับกฎหมายมีหน้าที่ให้ความดูแลก็คำถามมากมายท่านผู้ชมครับฝากอย่างนี้ครับเราจะทยอยมาตอบในรายการหมอความมหาชนนะครับแต่สำหรับท่านผู้ชมรายใดที่รอไม่ไหวโทรเข้าไปครับสายด่วนอัยการหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะครับรายการหมอความมหาชนเราฝากสายด่วนนะหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดไว้แล้วนะครับทางสำนักงานที่สุดจะตอบคำถามที่จะให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าจะดำเนินการแก้ปัญหาข้อขัดข้องแก้ปัญหาชีวิตอย่างไรดีครับที่มาถามเราอย่าทะเลาะกันเองนะครับเราให้คำแนะนำแล้วคือไปแจ้งความไปดำเนินคดีไปหาอัยการให้ไกล่เกลี่ยอย่าไปทะเลาะกันเองครับไปทะเลาะกันเองเดี๋ยวนำมาซึ่งการวิวาททำร้ายร่างกายแต่คดีเป็นเรื่องอื่นนะครับจากเราเป็นผู้เสียหายอาจกลายเป็นผู้ต้องหามีปัญหาถามเข้ามาในหมอความมหาชนถามสายด่วนอัยการหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดได้เลยครับ
เออ เออ ครับ ฮะ ครับ อืม ฮะ ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับใครอยากโทรไปสายด่วนอัยการนะครับ
ครับ
บอกด้วยว่ามาจากหมอความมหาชนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะตอบข้อสงสัยทางกฎหมายและแนะนำทางกฎหมายให้ว่าควรจะทำอย่างไร
ครับ ยินดีให้ความรู้ครับ
นะครับขออภัยที่ตอบล่าช้าแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับ การติดตามรับชมของท่านผู้ชมหลายๆท่านด้วยนะครับที่
ครับ
รายการหมอความมหาชนวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีข้อสงสัยทางกฎหมายยัง inbox มาได้อยู่นะครับแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับ
ครับ
ผมและท่านอธิบดีต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะฮะทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สวัสดีครับ